If we're gonna make our mark,
ถ้าเราอยากจะนำหน้า เราต้องพร้อมสำหรับทุกสิ่ง
Teaming up with
เหมือนตอนที่เราร่วมมือกับ SOE
British Special Forces.
หน่วยรบพิเศษของอังกฤษ
Something big's happening.
เรื่องใหญ่ว่ะ ใหญ่ดิ
Davis is here.
ผู้พันอยู่นี่เลยนะเว้ย
Intelligence from the
ได้รับข้อมูล
about a German train
การต่อต้านเกี่ยวกับรถเยอรมันที่ขนจรวด V2 โจมตีปารีส เติมน้ำมันที่อาร์เจนไทน์ มีเวลามากพอที่เอาทีมเราเข้าไปประจำตำแหน่ง
Must be stopped.
มันจะต้องถูกหยุดไว้
Proved yourselves in Marigny,
พวกนายพิสูจน์ตัวเองที่มาริเย่
the opportunity and the privilege.
นั่นนาย นั่นนายได้รับงานนี้
Seems like
ขอบคุณครับท่าน
job for more than one platoon.
แต่ว่างานนี้ใช้หมวดผมหมวดเดียวคงไม่พอ นั่นแหละ เดี๋ยวให้ไปรวมกับ SOE บะ SOE ว่ะ
Like you two caught a bit of it.
Don't worry, Lieutenant.
ว่ายังไงสองคน เฮ้ย อย่ากังวลหมวด
Vivian and Crowley will lead the operation.
เอเจนต์วิเวียนกับคาร์ลี่จะช่วยนำภารกิจนี้
For months and know the
เขาทำงานเกี่ยวกับศูนย์ต่อต้านมาเป็นปีเพราะนั้นรู้ที่ดี
Heard about Marigny.
ในเรื่องมาริเย่แล้วนะ
Impressive.
น่าประทับใจ เอ้ย ผมไม่เอาเครดิตหรอก
And a fine job it was, but a warm-up, I'm afraid.
แค่ ทำงานเลย และแน่นอนว่างานของนาย
This is no ordinary German supply train.
คงยังไม่พอ นี่
It's a fortress on wheels.
เป็นรถเยอรมันพิเศษ
Our liaison in the resistance, Rousseau, will provide support if possible, but attacks on their network could mean we're on our own.
ป้อมปราการ หน่วย ต่อต้านของเรารุเซล หาข้อมูลมาให้เราแล้ว
Fate of Paris is in your hands.
โอเคทีนี้ชะตาชีวิตปารีสอยู่ในมือของพวกนายแล้วรถไฟที่ว่าทำงานกับ SOE ว่ะ น่าจะเจ๋งมาก น่าดูเลยจูกับรถพิเศษแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือรอโหลด <laughs> ผมลงเกมใน SVD นะ
Reminds me of the time we parachuted into
นึกถึงตอนที่เราโดดร่มที่เวโคเลย ไปดักตีพวกเกตาโป
Romantic.
โรแมนติกเก่าๆนะ
All right, there's our target.
เอาละนี่แหละเป้าหมายเรา
You gotta give those Krauts
เฮ้ย ต้องให้เครดิตพวกเยอรมันนะเนี่ย รถไฟมาตรงเวลาชิบหาย
I've ever seen.
รถไฟใหญ่มากเลย
It's a Panzer.
หนามาก
Those V2s have a range of 200 miles.
ชื่อเป็น ซุป ระยะยิงจรวด V2 มากกว่า 200 ไมล์ บอกเลยยิงถึงปารีสแน่นอน
The launch site.
ใช้มันไปที่จุดปล่อยตัวไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าศึกข้างหน้า
All right.
เอาละ
I'll take them out. Turner,
วิเวนกับฉันจะออกไปเก็บเองเทอร์เนอร์
Daniels,
คุ้มกัน
You and Zussman were so
แต่เนี่ยนายกับซัตแมนกังโฮที่มาริเยมา วันนายต้องคุ้มกันเขา ไปเด้อโอเคโอ้มีกระตุก
Stay low. Suppressors on.
โอเค ติด suppressor เยี่ยม
Use your knife, Daniels.
โอเค ใช้มีดปักมึงก่อนเลยอันดับแรก
Well done, Daniels.
ทำดีมากเลยเนี่ย
The officer.
ทีนี้ยิงเลย นั่นแหละ เยี่ยม
Brilliant shot.
Turner, take a few men and go round the house.
โอเค เข้าไปในบ้าน
Keep moving. Shh.
เฮ้ย
Careful.
ปัก
Well done. Let's move.
เอ๊ะ ยังไม่แตกว่ะ
Sniper is yours, Daniels.
sniper นี่ของนาย กูก็ปักคอมึงก่อนเลย โอเค
Stay low and advance slowly.
โดดออกมา
Yep.
โอเคค่อยๆไป พี่ไม่ไปกูหักคอ กูต้องไปโทษที เดินออกข้างฮึบหมอบ เชี่ยมาเร็วไป อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่งไม่ดีว่ะ ไม่ดีละ ถ้ายิงมันตายตรงนี้แตกแน่ โอเคหันหลังกลับ ทำดีมากพี่ชาย แม่งเอ้ยยิงคนตายคากำแพง ฮึบเข้ามาหลบไว้ แม่งมีคนเห็นว่ะ โอเครอ โอ้ยลูกซองว่ะ โอเค ปักคอเยี่ยม แล้วไงพี่หลบถูกต้อง เฮ้ย หลบ อ้อมข้างเฮ้ยอ้อมไม่ได้ กูยิงทิ้ง อ้อมไม่ได้ยิงทิ้ง โอเคโหลด เฮ้ย
Change of
แม่งเอ้ยแผนแตก
We've been spotted!
เฮ้ยแม่ง
Throw the grenade!
ปาระเบิดปาระเบิด
Grenade out!
เฮ้ย
Enemies at the post office.
มาเหรอวะ
Move, fellas!
ไอ้ฟาก
Hang on!
เฮ้ย มีคนโดนยิง ฟาก
We need to get off to the train.
Hang in there, buddy.
โอเค
Get me out of here!
ใครยิงกูวะ
I owe you my life.
โอเค
Come on!
เฉย
There's still time. Smoke grenade out!
โอเคนำก่อนเฮ้ย
All right, everyone, get to the train.
มีปืนที่ดีกว่านี้ด้วยนี่ไง
Charlie, train's leaving!
ปืนใหม่ไม่เคยได้ใช้โอ้เฮียเอ้ยแม่ง ระเบิดมือมาจากไหนวะ ไอ้ห่าเลยโอเค
Change of plan! We've been spotted!
เปลี่ยนแผนเหรอ
Charlie, train's leaving!
Come on, we can't let it get away.
โอเค ปลา ปลา
Toss it out a grenade, Daniel!
ปลา ปลา
Grenade out!
หมา แม่ง
Enemies at the post office.
กูปลา
Toss it a smoke!
โอเค
We'll be all right.
ช่วยเพื่อนมานี่กัน
Enemies ahead!
โอเคไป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 
Hang in there, buddy.
โอเค เยี่ยม
The first aid kit here!
โอเคขอปืนในปืนนี้แหละ
All right, everyone, get to the train.
โหลด ขอ
Ready! Train's leaving!
Come on, we can't let it get away.
I need more ammo, Lieutenant!
ครับหมดขอหมด
Here, Daniels!
นั่นแหละ
German infantry!
ยิงโอ้โหปืนวิ่ง ยิงโคตรช้าเลย
The post office!
โอ้แต่แม่ง ยิงช้ามาก อุ้ยปืนอะไรอุ้ยนี่ของดี
Enemy troops!
กูเน้นของใหญ่
Move up and fire!
โอเค โอ้ อะไรตาย
Daniels, get the door!
ทาง โอเคเปิดประตู โอ้เชี่ยเชี่ยเอ้ยแม่งเอาปืนใหญ่ยิงใส่
Shit!
เชี่ยระวัง โอเค
Daniels, get up!
เดี๋ยวขึ้นมา
Everyone in the Jeep now!
ทุกคนขึ้นรถจี๊ป โอ้ยขับอีกแล้ว แม่งเอ้ย
We need to stop that train!
เราต้องหยุดรถไฟกูรู้ แล้ว
Let's go! Let's go! Hold on!
ไอ้วะเนี่ย
Shit, look out!
เชี่ยเอ้ย
Stay on the path! Trees are coming down!
โอ้
Can you see it?
เห็นไหม
There it is! Hit the gas!
เห็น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 แล้ว
Punch it! Left!
เอ๊ะ บุก ป่าฝ่าดงหอย
Right turn ahead! Faster!
โอ้โห เฮ้ยกูไม่เร็วกับกูไม่ชินกับความเร็วไอ้ฟาก
Under the bridge! Floor it!
โอ้ยรถเข็นใคร เอ้ยหินใหญ่
Shit! It's firing at us! You got this! Watch out!
ระวัง เฮ้ยโอ้ยิงใส่ด้วย ค่ะ
We're on top of it!
ไอ้ห่าเอ้ยแม่ง โอ้ย
Keep going, Daniels!
เอาเร็วเดี๋ยว
I'm gonna puke! We're gonna lose it!
เฮียกูจะอ้วก
Working on it!
โอเคกูขับเองได้
Now's your chance! Take the wheel!
มึงขับ กูมีปืน MG 42ไอ้น้อง ชายเปิดเลย
Light them up!
อยู่ข้างบนเหรอโอ้ปืนร้อนปืนร้อน กูระเบิด
Try to hit them!
ยิงมัน
Keep steady!
ปืนมัน ร้อน
They're throwing grenades!
มันปาระเบิด กูไม่ให้มึงปา
Tank!
โอเค โอ้ยเฮียเอ้ย
We gotta get to the front of the train!
ต้องขึ้นไปหน้าขบวนให้ได้
Keep firing!
มึงก็รีบทำสิวะ
Up top!
ขบวนอันตรายกว่า
Inside the train car!
โอ้ยเฮ้ย
More coming up!
เฮ้ยรถน้ำมัน ระเบิดดิวะ
MG!
ไม่ระเบิดเดี๋ยวต้องอันนี้
Nice, Daniels!
ทำดีมากแดเนียล
Get us out of here!
เอาเราออกไปก่อนนั่น แหละ
They can't hit us if we get in close!
มันยิงเราไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยถ้าเราอยู่ใกล้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโดนแล้วสะเก็ด
Grenade!
ระเบิดมือเฮ้ยโอ้ยมึงอย่ามัวแต่มอง
I got it!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดอะไรกดอะไรเอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยกดอะไรวะ
Grenade!
ไอ้เหี้ยเล่นซ้ำอีกแล้ว กดไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย 1911
I got it!
โอ้ยกดจี้กดจี้โอ้โหระเบิดพอดี
Fuck!
โอ้ยเสียการควบคุมเสียการควบคุมเชี่ยเอ้ยไปขัดอยู่ข้างหน้า โอ้ยเฮีย
Ah! Jeep's coming apart!
รถจี๊ปจะพังแล้ว
Jump!
โดดดิ
Shit!
โดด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 โอ้โหภาพสวย ตกลางไอ้เหี้ย กันโฮนี่ที่หนึ่งเลย เอออ้าวโอ้โหเหี้ยแม่งคนลอยได้โว้ถังน้ำมันเย็ดเค ไปดิมีทั้งเก้าอี้โอ้โหถังน้ำมันระเบิด กูเห็นอะไรโอ้โห ยังไม่จบ โอ้ยเหี้ยลังเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมีคนลงมาโดนทับไอ้เหี้ย โอ้โห มีกันหนึ่งไอ้สัตว์วิ่งเข้ามาซัด อ้าวไอ้เหี้ยแล้วรอบนี้กูโดนโอ้ กระตุกจิตมาก กระตุกจิตกระชากใจสุดๆแดเนียลมึงอยู่ไหนวะ
Daniels, where the hell are you?
กูก็ไม่รู้
I'm coming, hang on!
กูมาแล้วใจเย็น เจอแล้ว
Holy shit.
แม่งเอ้ย
Did that just happen?
เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ
Can't believe we made it. That's one for the books.
ไม่อยากเชื่อว่าจะรอด
I hope Stiles had his camera.
บอกเลย ลงบันทึกแน่ สไตล์มีกล้องไหม
Pearson might even get off our asses for 5 damn minutes.
วะ เพียสันแม่งโดนเราเฮ้ยระวัง
Look out!
เฮ้ยเชี่ยแม่งมีคนมาช่วย
Follow me. I'll take you to your platoon.
ตามกูมา เดี๋ยวพาไปหาหมวดเอง
I'm sorry.
โทษที นะ
Who the hell are you?
คุณเป็นใครครับนี่
A friend. No hurry.
เป็นเพื่อน ทีนี้รีบมาเถอะ โอเค MP40 ปืนบี ปืนเวนยังอยู่กับกู
Daniels, first aid kit ready for you!
โอเค
I need that aid kit!
โอเค
Here!
โอเค ลง อะไรวะ โอ้โห มึงยัง
Enemies on the tree
จะมาเหรอวะฮะ นี่ปืนนี้ของเขาเดียวเว้ย โหลดอยู่แป๊บนึง แม่สาวยิงไปก่อนเลย ว่ายังไงครับ โอ้ โอ้ทับพอดี
Advancing!
โอเค นี่วิ่งไป โอ้ยเฮียแม่งโดนดักโดนดักโดนดัก เละเป็นโจ๊กเลยผมบอกเลย ขอโหลดก่อนสักครู่ นั่นแหละ75 นัดพร้อมลุย ไปกันต่อ โว้วเฮียแล้ว
Grenade! Throwing a grenade!
ว่ายังไง กูยังมี เฮ้ยเชียร์แล้ว โอ้ เชื่อแม่งกูจะเข้าไปตบแม่งเสือกจับปุ่มไม่ได้โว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 ้ ปับ
I'm empty! Reloading! Enemy action ahead!
โอ๊ย มา ต้องการปืนที่ยิงได้เลย ตอนนี้ เดี๋ยวนี้
Looks like they're up ahead.
เฮ้ยแม่งข้างหน้ามีป่ะ
Your platoon is through here.
ข้างในตรงนี้แล้ว เย็ดเค กูรอดแล้ว
First aid kit, Daniels.
โอเค ชิบหาย เฮียหาอะไรก็ขึ้นมาก็ไม่รู้
I believe these men belong to you.
ฉันคิดว่านี่คนของนาย
I see Rousseau. She's with the Maquis, French resistance.
นี่ไงนาย เจอรุสเซลแล้ว เจอกับมาคิด
She killed a Kraut that was gunning for us.
กลุ่มต่อต้าน ฆ่าพวกเยอรมัน
Could at least try to capture and interrogate them first.
อย่างน้อยก็เพื่อจับตัว มาสอบปากคำได้ไหม
That would be more trouble than they're worth.
มีปัญหามากกว่าอีก
Thought we lost you.
นึกว่าเสียนายไปแล้ว
Looks like you did some damage.
โอ้ ทำ
The train was supposed to be stopped, not destroyed.
ผลงานเยอะเลย รถไฟควรจะถูกหยุดไม่ใช่ ถูกทำลาย
Yeah, I'm sorry that things didn't go exactly as planned, but on the bright side, we've just alerted every goddamn German outpost in the whole area, so we gotta get moving.
ขอโทษ ทีครับพอดีว่ามันไม่ ได้ขึ้นอยู่กับ แผนน่ะแต่ ว่าถ้ามองแง่ ดีแล้วก็ทำให้พวก เยอรมันที่นี่ รู้ว่าพวกเรา กำลังมาเพราะฉะนั้นรีบไปกันเถอะ
Come on.
Not until we finish the mission.
ไม่จนกว่า เราจะทำภารกิจจบ
Isn't that right, Major?
We'll need your help in securing
ใช่ไหมครับท่านผู้พัน
Don't know how, but Zuss and I
intelligence from the wreckage.
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมกับซัต
survived wrecking that train long enough to find ourselves rendezvousing with a tough French gal.
แมนก็รอดจากกองรถไฟได้ แล้วก็มา รวมกับกลุ่ม กับพวกสาวฝรั่งเศสชื่อรุสเซล
Goes by Rousseau. She's a member of the Resistance, and if you can believe it, she made us paw through the wreckage for some papers.
เป็น หน่วย ต่อ ต้าน และอย่างหนึ่ง เธอทำให้เรา
She needed them for a mission in Paris, and she had a job for us too.
กลายเป็นเบี้ยใน กระดานสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเธอมีภารกิจในปารีสและเธอเป็นหัวหน้างานการบุกรอบนี้
By blowing up that train, we bought Paris more time.
อะไร ครับ จากการระเบิดรถไฟ
Now the Resistance is going to use the papers we secured to infiltrate a Nazi stronghold in the city.
ทีนี้เรา มีเวลาที่ปารีสเยอะขึ้นตอน นี้กลุ่มต่อต้าน ก็จะใช้พวกเอกสารพวกนี้เพื่อ แทรกซึมเข้าไปในป้อมปราการของนาซีภายในกลางเมืองซึ่งแน่นอนว่าผมเอาด้วย
Sign me up.
เฮ้ยอะไรครับนี่ <laughs> เป็นด่านที่โคตรโคตร จะพูดว่าไงดีวะไอ้เหี้ยโคตรโคตรไม่เป็นความเป็นจริงเลยเหี้ยแม่งรถไฟระเบิดเนี่ยนะเหี้ยแม่งมันก็ระเบิด ตูมตามเกินเราเข้าไป โอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย